Kiwamiya เนี่ยนะครับเรียกว่าเป็นร้านอาหารประเภทแฮมเบอร์กสโลแกนของร้านนี้นะครับผมเขาชูโรงเลยก็คือความสุขที่คุณเลือกได้เอง กลิ่นเนื้อหอมมากๆอ่ะคุณผู้ชมเอาเข้าปากแล้วแบบเอาลิ้นดุนมันละลายไปเลย จ้า น่าอีสมากเหมือนกันดูความชุ่มฉ่ำ เนี่ยความสุขที่เราเลือกได้ ร้าน Kiwamiya เปิด 10 โมงครึ่งจนถึง 4 ทุ่มนะครับผมอยู่ที่ชั้น 5 ดุสิตเซ็นทรัลพาร์คนะครับผมตอนนี้อาจจะยังมีแค่สาขาเดียวอยู่แต่อนาคตไม่แน่อาจจะมีขยายสาขาไปอีกเรื่อยๆแล้วผม Kiwamiya ครับผมมากินกันเยอะ